สวัสดีครับ โจนิสสันเอเคชัวนะครับ วันนี้ครับโจอยู่กับ Nissan Kicks นะครับ ก็คันนี้เป็นรุ่น V นะครับ สีดำซึ่งราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นของอาคุณสมาร์ทนะครับ ก็ได้ทำเรื่องจองกับโจไว้ที่ในงานตอน Motor Expo ที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้ครับก็จะ รับมอบกันแล้วนะครับ เดี๋ยวโจจะเดินทางไปส่งคุณสมาร์ทที่แถวสาทรนะครับในในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ โจก็จะพามาชมนะครับว่ารถคันนี้ได้ติดตั้งอะไรไปเพิ่มเติมบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็รายละเอียดตัวรถต่างๆ ก็เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะทราบในส่วนของอรายละเอียดสเปคอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวโจพามาชมในรายละเอียด เพิ่มเติมดีกว่านะครับ ก็เริ่มจากเป็นฟิล์มด้านหน้าเลยนะครับ ก็คันนี้คุณสมาร์ทเลือกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนรอบคันก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ที่นิสสัน เอ เค ชัวของเรานะครับ ก็ใช้ฟิล์ม Hi-Kool Ceramic อย่างดีเลยนะครับ สำหรับรถพรีเมียมแบบนี้นะครับ ก็โทนสีดำนะครับ เลือกฟิล์มสีดำก็จะโดดเด่นมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นดำเมทัลลิกนะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในกันบ้างนะครับ ภายในก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็ ที่เพิ่มเข้ามาชุด Stylish Ambient Light นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ หนังโทนสีดำ เดินตะเข็บได้สีเทานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็หน้าจอเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่น Gen สองนี้นะครับ ครับเกียร์ก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกมากครับ แล้วก็สวยงามด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ช่วงบ่ายโจก็จะเดินทางไปส่งมอบคุณสมาร์ทที่สาทรนะครับนี้โจก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามแล้วก็ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อทักหาโจได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ เก้า แปด นะครับ หรือเข้าไปที่ช่อง YouTube โจนิสสันป้ายแดงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ